SHINE YOUR AURA พิธีมอบมงกุฎ Mrs. Thailand World 2025 สาวงาม 6 จังหวัด ร่วมค้นหาออร่าที่แท้จริงกับเวทีแห่งแรงบันดาลใจ SHINE YOUR AURA เวทีที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงไทยได้เปล่งประกายศักยภาพอย่างสง่างาม Mrs. Thailand World 2025 พร้อมแล้วที่จะเฉิดฉายสู่รุ่นต่อไปอย่างทรงพลัง เพื่อส่งต่อความงามที่ลึกซึ้งจากภายในสู่การเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยคุณค่า โดยงานนี้คุณกิตติพร นันตานนท์ บอสคิตตี้ ตำแหน่งผู้ถือลิขสิทธิ์และอำนวยการกองประกวด Mrs. Thailand World ได้จัดงานแต่งตั้งและพิธีมอบมงกุฎ Mrs. Thailand World 2025 กับ 6 สาวงามจังหวัดเลย เชียงใหม่ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และพะเยาค่ะ
ค่ะก็เป็นการมอบมงกุฎรวมเลยค่ะ ทั้งหมดวันนี้ก็มี 6 จังหวัดแล้วค่ะ แล้วก็ 1 จังหวัดที่PDรับมอบไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็ได้นางงามนะคะ ในหลายจังหวัดวันนี้ก็ 6 จังหวัดที่ยืนอยู่ข้างๆก็สวยแล้วก็พร้อมใช้งานทุกท่านเลยค่ะ ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้ามาในกองประกวดนะคะ ที่จะมาอยู่ร่วมกัน แล้วก็เปิดรับประสบการณ์ใหม่ แล้วก็จะ ส่งมอบประสบการณ์ดีๆ ร่วมกัน แล้วก็ยัง ให้อะไรคะให้แรงบันดาลใจกับผู้อื่นได้ด้วยทั้ง 6 ท่านนี้ค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ นัทเชลค่ะ จิตตานันท์จิรสิทธิ์การุณนะคะ เป็นตัวแทนจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะที่ทำอยู่ในด้านของอาชีพเนี่ยจริงๆค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ ก็เป็นทั้ง influ ด้วยนะคะ แล้วก็ไลฟ์ขายสินค้าให้กับแบรนด์ โดยเฉพาะแบรนด์ที่เกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ
อ๋อ
สินค้าต่างๆที่เรามีการขายให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะต้องเหมือนกับมีการพูดคุยให้กำลังใจแล้วก็ส่งต่อความรักความอบอุ่นนะคะถึงกับคุณแม่แทบจะทุกๆวันเลย วันนี้เนี่ยมีโอกาสเข้ามาในเวทีนี้นะคะ ตัวนัทเองอ่ะก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่ด้วย และที่สำคัญนะคะก็คือนัทมีลูกชายแล้วนะคะ การได้มายืนอยู่ตรงนี้ลูกชายก็น่าจะภูมิใจในตัวของคุณแม่นี่เป็นกำลังใจสำคัญเลย ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนัทเชลด้วยจากเชียงใหม่ค่ะ
อย่างนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างคะ
รายละเอียดก็จริงๆสามารถติดตามกับเพจของทาง Mrs. Thailand World ได้ด้วยนะคะ
เชียงใหม่
แล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ เพจของเชียงใหม่ รวมถึงติดตามทางช่องทางส่วนตัวได้ด้วยค่ะ
บอกได้เลย
ค่ะบอกได้เลย
ค่ะทาง IG ก็ชื่อ IG นัทเชลเลยนะคะ ส่วน TikTok จะชื่อนัทเชล99 แต่เดี๋ยวเปลี่ยนช่องให้แป๊บนึง ได้ค่ะ
เหมือนช่องมูนะ
ใช่ประมาณนั้นค่ะจริงๆแล้วก็ Facebook นะคะก็จะเป็นจิตตานันท์จิรสิทธิ์การุณเลยแล้วก็ชื่อเพจก็จะเป็นนัทเชลเหมือนกันค่ะ
ค่ะอ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงกรวิการเสรีสันติวงศ์นะคะ ประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพนะคะ เป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยานะคะ ก็ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่กองวิการการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ และยังทำงานนะคะเกี่ยวกับทางด้าน Influencer KOL รับถ่ายแบบรีวิวสินค้า แล้วก็มีการสอนนะคะไลฟ์ใน
อืม
TikTok นะคะ ให้ความรู้ทางด้านการพยาบาลการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในส่วนของพยาบาลนะคะค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แจงด้วยนะคะ
เก่งมาก
จะทำหน้าที่ของ ตำแหน่งของ Mrs. Thailand World ของพะเยาให้เต็มที่อะค่ะ ฝากเอ็นดูน้องเต้ยนะเจ้า น้องคนเหนือนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
โอ้ยน่ารัก
อ่ะคุณแจงช่องทางติดต่อคุณแจง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทางช่องทางนะคะ Facebook ก็จะเป็นกรวิการวิหกนะคะ ส่วน IG ก็จะเป็นแจงกรวิการ แล้วก็ TikTok จะเป็นแจงตาน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ ก็สวย
สวัสดีค่ะ
เหยียบมาหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูนาสุชาดาจันทร์ขอนแก่นนะคะ หนูนาก็มาประกวดในส่วนของ Mrs. Thailand World จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้หนูนาก็รับงานสังคมด้วยอยู่กับมูลนิธิต้นบุญวิสาขาและมูลนิธิบรรเทาภัยนะคะ แล้วก็ในณตอนนี้เนี่ยธุรกิจส่วนตัวหนูนากำลังทำสครับสปา ชื่อ Revive and Co นะคะ แล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วย ก็สามารถติดตามที่เพจ Mrs. Thailand World นนทบุรี ขอโทษค่ะ <laughs> Mrs. Thailand World บุรีรัมย์นะคะ ฝากติดตามที่เพจได้ แล้วก็ในส่วนของช่องทางในการติดต่อนะคะ ก็ follow หนูนาได้ที่ IG ค่ะ imnwona นะคะ _s หรือ Facebook เรวดีหนูนาโบกุเรียนะคะ ยังไงก็ติดตามได้ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะท่านต่อไปเลยค่ะอ่ะเดือนหน้ามาได้เลย
อืม มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายนะคะวิภาวีสศิสมค่ะ ตอนนี้นายเป็นนักแสดงแล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับครูสอนเต้นสอนการแสดงค่ะ อาชีพของนายเป็นอาชีพที่มอบความสุขให้ทุกคนค่ะแล้วก็เป็นอาชีพที่นายเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกแล้วก็พอมาอยู่จุดเนี้ยค่ะ นายคิดว่านายอยากจะมอบความสุขที่มากกว่าให้ผู้คนที่ชมแค่การบันเทิงอะค่ะให้ได้รับกว้างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ตรงกับ มุมมองของเวทีนี้เหมือนที่พี่คิตตี้บอกอะค่ะว่าเป็นการช่วยเหลือเป็นการแบ่งปันที่ไม่ใช่แค่ระดับจังหวัดในอยากช่วยเหลือในด้านชุมชนแล้วถ้านายมีพลังมากพอที่จะช่วยระดับประเทศอะค่ะนายก็อยากไปให้ถึงจุดนั้นค่ะแล้วก็นอกจาก จุดที่พี่คิตตี้อยากดันเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ค่ะนายคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไม่ได้มีแค่สินค้า
อืม
ไม่ได้มีแค่จังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวค่ะสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ชาวต่างชาติหรือคนไทยอ่ะให้คุณค่ามากมากจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือศิลปวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่นายอ่ะได้ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นตลอดแล้วก็วันนี้นายคิดว่านายอยากจะทำให้จุดเนี้ยค่ะให้ผู้คนเห็นคุณค่ามากขึ้นด้วยค่ะ
ติด
ขอบคุณค่ะ
ติดตามคนแดงที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางติดต่อของนายก็จะเป็นเวที Mrs. Thailand World แล้วก็ Mrs. Thailand World นครราชสีมาค่ะ Facebook ส่วนตัววิภาวีสะสีสมค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะท่านต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวตรงกลางเลยค่ะ
อ่ะอย่าเหมือนกัน
นะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ เอเอวรินิดาเครือพันธ์ค่ะ Mrs. Thailand World ขอนแก่นนะคะ เอเอเป็นอดีตแอร์โฮสเตสที่ปัจจุบันเปิดธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านอาหาร อยู่ย่านธรรมศาสตร์ค่ะ และเป็นคุณแม่ full time เป็นคุณแม่ลูกสามค่ะ วันนี้เอเอมายืนตรงนี้นะคะ เพื่อเออยากจะส่งต่อพลังให้กับผู้หญิงหลาย ๆ คนในสังคม ให้เชื่อมั่นว่าเราสามารถเป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกบทบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากทุกคนให้กำลังใจเอด้วยนะคะ
ช่องทางไหนคะ
Facebook วริลิดาเครือพันธ์ค่ะ TikTok ลูกสามทำฟิตค่ะ พอดีว่าทำช่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายด้วยค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอีกท่านหนึ่งตรงกลางเลยค่ะ
แบบนี้ค่ะ
เสียงดังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ First นิธิชยามัชมณฑลนะคะ ก็ตอนนี้เฟิร์สก็เป็นตัวแทนของ Mrs. Thailand World จังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพเป็นผู้บริหารบริษัท AAA All About Art นะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ1ปีพอดีของบริษัทค่ะ ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจการก่อสร้างค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับงานต่อเติมงานรีโนเวทนะคะ งานก่อสร้างก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะคะ บริษัท AAA All About Art ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเฟิร์สนะคะ ได้ที่ IG First นิธิชยานะคะ แล้วก็Facebook นิธิชยามัชมณฑลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราก็มีการเตรียมพร้อม ตอนนี้นะคะก็มีการเตรียมงานเอาไว้ทั้งหมดแล้วแล้วก็มี schedule ออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะซึ่งปีนี้ทางทีมงานเราทำงานหนักมากๆเพราะว่าตัวแทนแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะงัดของดีของแต่ละจังหวัดและตัวนางงามเองด้วยนะคะเราก็มีทั้ง รอบที่จะให้เขาแสดงความสามารถของจังหวัดของเขาหรือโชว์ความเป็นจังหวัดของเขานะคะในรอบ gala night ของคืนวันที่ 13 13 กรกฎาคม แล้วก็ช่วงเก็บตัวก็เป็น 10 ถึง 12 ค่ะ ที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ ที่ วันปีนี้จะไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้ววัน final ของเราก็คือเป็น 24 กรกฎาคมที่ Fashion Island Hall ปีนี้ต้องบอกว่าวัน final ที่ดูใน VTR เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ปีนี้สนุกแน่นอนแล้วอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำค่ะ
ครับผมของ Mrs. Thailand World นะครับกิจกรรมเข้ากองประกวดนะครับผมเราจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับเป็นวัน orientation
ยังวันที่ 7 รีบรีบ <laughs>
วันที่ 7นะครับเป็น orientation โอเคโอเค
เทคเริ่มใหม่
ครับผมสำหรับกิจกรรมเก็บตัวกองประกวด Mrs. Thailand World นะครับผมจะเริ่มวันที่ 7 มิถุนายนนะครับผมจะเป็นการปฐมนิเทศนะครับแล้วก็แจ้งถึง direction ของกองประกวดนะครับรวมถึงรายละเอียด ของกิจกรรมการเก็บตัวนะครับผมซึ่งเราจะเก็บตัวตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 นะครับกรกฎาคมนะครับผม
ค่ะ
วันที่ 10 ถึง
12
12 เนี่ยเราจะเก็บตัวที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมแล้วเราจะกลับมา ในวันที่
12อือฮึ
13 นะครับเราจะมีงานกาล่าในไทยในกาล่านะครับผมที่
เราก็พักที่นี่ด้วย
ใช่ครับผมที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลง ครับผมส่วนวันที่ 22 ครับ 22 กรกฎาคมจะเป็นรอบห้องดำนะครับและ 23 จะเป็นการซ้อมนะครับผม
ค่ะ
ที่ แฟชั่นใน
แฟชั่นไอแลนด์ฮอลล์แฟชั่นไอแลนด์ฮอลล์
แฟชั่น ใช่ครับผมแล้วก็วัน final ก็คือแฟชั่นไอแลนด์ฮอลล์ใช่ครับผม
ค่ะในวันที่ 24
ตอนนี้มีผู้
24
ตอนนี้ครบ 30 จังหวัดแล้วค่ะ ครบ 30 จังหวัดแบบ <laughs> ฉิวเฉียดถึง
เสียเชียร์
ไม่แล้วแต่ประเด็นคือ30จังหวัด30คนที่มาน่ะคุณภาพทุกคนเรายังไงบ้างคะ
ทำให้เราต้องแต่งตั้งมงวันนี้ พี่ดิวช่วยตอบหน่อยได้ไหม <laughs> คุณภาพทุกคนจริงๆ แล้วเราก็ต้องในส่วนของเวทีเองอ่ะก็ต้องทำให้ แม่ๆทุกคนเนี่ยค่ะเขาภูมิใจในตัวเขายิ่งมาอยู่รวมกันเรายิ่งต้องทำไม่ว่าจะเป็น production เวทีแล้วก็การเก็บตัวกิจกรรมต่างๆอะค่ะต้องทั้งเพื่อสังคมและเพื่อพัฒนาตัวเขาเองให้เพิ่มศักยภาพให้ดียิ่งขึ้นเราอยากดึงความ shine aura ของแต่ละคนให้ออกมาโดดเด่นที่สุดในวันที่เขาเก็บตัวและวัน final ค่ะเราทำการบ้านหนักมากแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการกรอกข้อมูลว่าเราสามารถที่ทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเขาหรือว่าตัวนางงามเองทั้ง30ท่าน30จังหวัดอะค่ะเราจะดึงจุดเด่นของแต่ละคนออกมาแล้วเราก็มาจะวิเคราะห์กันในทีมแล้วก็จะช่วยเขา grooming แล้วก็ผลักดันเขาทั้งในเรื่องของส่วนของจังหวัดและส่วนตัวด้วยค่ะเราเนี่ยแน่นอนค่ะก็จะมีเรื่องของความสวยด้วยสวยสุขภาพนะคะที่ต้องมีแล้วก็การดูแลตัวเองก็อยู่ในเรื่องของความ beauty นะคะที่สำคัญ mindset ทุกคนนะคะต้องมีที่เป็น เขาเรียกว่า direction เดียวกันกับองค์กรที่เรามีแล้วรู้เลยว่า Mrs. Thailand World เนี่ยต้องการแบบนี้คือ เราบอกแล้วว่าเวทีเราแตกต่างเขาต้องรู้ความแตกต่างของเวทีเราได้อย่างชัดเจนนี่คือ direction แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้สังคมโซเชียลถ้าเราต้องการให้ทุกคนน่ะรับรู้ถึงพลังของพวกเรารับรู้ถึงการ inspiration ไปทุกๆที่ตัวทุกคนต้องเกิดจาก โซเชียลมีเดีย เขาจะต้องใช้โซเชียลมีเดียการ แล้วก็ speech ด้วยที่ต่อหน้าผู้คนเขาก็ต้องทำได้ด้วยค่ะก็จะมีแล้วก็ performance ที่ขาดไม่ได้นอกจากสวยแล้วนะคะ mindset ดีการที่โชว์ตัวออกมา performance เนี่ยต้องทำให้ทุกคนประทับใจในตัวทุกๆท่าน30จังหวัดด้วยเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่เขามาประกวดเพื่อที่หนึ่งเท่านั้นแต่ตัวของทุกคนเองเนี่ยคือตัวแทนในจังหวัดที่จะต้องเป็นออกงานในจังหวัดของตนเองสร้างแรงบันดาลใจในจังหวัดของตัวเองตอนนี้เนี่ยจะชนะที่หนึ่งหรือไม่แต่ทุกคนจะต้องทำหน้าที่ในจังหวัดของตนเองให้สมศักดิ์ศรีจังหวัดให้มากที่สุดก็ฝากเวทีนะคะฝากเวที Mrs. Thailand World ที่เราต้องการที่จะขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงสังคมจริงๆเปลี่ยนแปลงที่เราใช้คุณแม่ทั้งหมดเนี่ยค่ะมารวมตัวกันให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ่งหลายๆคนก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเราฝากให้ทุกคนติดตามว่าเราไม่ใช่แค่ความสวยหรือแสดง แต่งตัวโชว์แต่เราอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถส่งต่อพลังนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ทั่วประเทศแล้วเราจะนำต่อไปทั่วโลกด้วยค่ะ